รองนายกรัฐมนตรีฝากให้กกต.กำหนดวันเลือกตั้งโดยเร็วนะคะ พร้อมกับยอมรับว่าเป็นกังวลที่กปปส.นัดหารือแกนนำในวันที่ ห้า เมษายน อาจจะทำให้เกิดการเผชิญหน้ากับกลุ่มนปช.ได้ค่ะ นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบหรือสอรส.มองว่าการเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ที่นัดหารือ กับกลุ่ม แกนนำกปปส.ทั่วประเทศในวันที่ ห้า เมษายนนี้ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่กลุ่มนปช.จะนัดรวมตัวครั้งใหญ่ถือเป็นการยั่วยุ ทั้งนี้ยอมรับว่าเป็นกังวลไม่อยากเห็นการเผชิญหน้าของมวลชนทั้งสองกลุ่ม ส่วนการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งสสนั้นอยากให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดวันเลือกตั้งออกมาให้ชัดเจนโดยเร็วที่สุดเพื่อให้รัฐบาลประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ ซึ่งรัฐบาลพร้อมอยู่แล้วรวมถึงพร้อมสนับสนุนงบประมาณสำหรับดำเนินการเช่นเดียวกัน